ฮะสวัสดีฮะแล้วก็ถึงวัดเข้าถ้ำ ถ้ำเขาประทุนเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะฮะ อันดับแรกเราก็ต้องมาไหว้พระก่อนนะฮะแล้วก็พญานาคนะฮะแล้วก็นี่ฮะ ไกด์ของเรานะฮะ
วันนี้มีไกด์ตัวเล็ก
ไกด์ตัวเล็ก
น้องเกตหรือสเก็ต
สเก็ตนะฮะเขาเป็นไกด์ให้เราใช่ไหมฮะ
เขาเป็นไกด์ให้เรา วันนี้จะพาพี่ไปไหนบ้าง
ขึ้นเขาก็สักถ้ำ แต่ถ้ำอยู่ห้าถ้ำ
ห้าถ้ำ
พี่ต้องไหว้พระก่อนไหมหรือว่า
เดี๋ยวจุดธูปเทียนก่อน
จุดธูปเทียนก่อนนี่มาเจอน้องเขาได้นะฮะนี่น้องสเก็ต
น้องเดี๋ยวนี้น้องเขาจะพาไป
ฮะเรามีไกด์แล้ว
มีไกด์เ
โอเคไปเลย
ดี๋ยวน้องเกตเขาจะพาไปครับ
นี่ตัวน้อยนี่ไปเลย <laughs> ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
จุดธูปเทียนตรงนี้ค่ะ
นี่จุดธูปเทียนก่อนนะฮะ ต้องเชื่อฟัง ลูกพี่ฮะ <laughs> โอเค ในถ้ำก็เย็นเย็นมากต้องบอกว่าเย็นจริงๆนะฮะ มาวันธรรมดาคนจะน้อย บอกว่าเย็นเย็นมาก
เดี๋ยวเราจุดธูปเทียนไหว้
สวย นี่ฮะสวยมาก
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นี่ฮะ โอเค